น้อมนำสายตาท่านผู้มีเกียรตินะครับ มาดู รถแมคโครลงจากรถแล้ว หลังจากกลับไปทำงาน มาดู กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามกับทางรายการบ่านวยกั๊กด้วยครับผม เรื่องยากสำหรับเรานะครับ แต่ผู้ชำนาญเจ้าของเขาขับรถทุกวันนะครับ จากง่ายก็เป็นง่ายยิ่งกว่าเดิมอีก จากยากก็เป็นง่าย เจ้าเข้ามาไหนเจ้าก็ลูก ฮะ เข้ามาไว้ตะใด อ๋อ ดูการเก็บ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับทางรายการบ่านวยกั๊กด้วยนะครับผม มาละ ถ้าอี่ป้อฝึกนี่ใจ๊เวลาสัก 10 วันเป๋นก่อ โอกาสเป๋นยากเนาะ คนเฒ่า ก็ขอบใจ๋
1 ปีขึ้นไป
ป้อเลี้ยงใหญ่ไปไหนละ
นี่ไปวัด อาจารย์ กินน้ำเย็นบ้าง
อันนี้เปิ้นฮ้องรถขุดเนาะ วันนี้เจอ
แล้วก็แบ็คโฮ
อ๋อ เปิ้นฮ้องเอาว่าถูกๆ เอา ถ้าคนทั่วไปเปิ้นจะฮ้องว่าจะไดลุงนี่
คนทั่วไปเปิ้นฮ้องรถแบ็คโฮ
แบ็คโฮเนาะ
แต่ภาษาทางกลาง ตามนั้นว่ารถขุด
รถขุด อันนี้ใหญ่สุดก่อลุงนี่
มี 200 กับ
ตัว 120 เดี๋ยวตัวใดใหญ่กว่ากัน ตัวแดง อ๋อ ตัวสีฟ้านี่เนาะ
20 ตัน
อันนี้ 20 ตัน สีเหลืองนี่
12 ตัน
12 ตัน ราคาหนีกันไกลก่อลุงนี่
1 ล้าน หนีกัน 1 ล้าน
ตัวสีฟ้านี่ตัวใดลุงนี่
ตัวนี้ 4 ล้าน 8
ตัวนี้เงินสดกับผ่อนนี่
เงินสด ถ้าผ่อนสดเกินนั้น
ตัวนี้ 4 ล้าน 8
แต่มันเก่าละ ตอนนี้เหลือสักล้านกว่าๆ
อ๋อ ตอนอันนี้ใหม่เอี่ยมเลยก่อลุง ตอนซื้อนี่ ใจ้ก่อ ออกใหม่ เอาจากร้านมาเลยเนาะ
ครับ นานละ
สีเหลืองก็ออกร้านมาเลยเนาะ
ครับ
ตัวใดก่อลุงนี่ สีเหลืองนี่
3 ล้าน 5
3 ล้าน 5
ครับ ตอนนี้ก็ โอ้ มันหลายปีแล้วเนาะ 10 กว่าปี
ได้เงินมา 100 กว่าล้านแล้วเนาะ
โอ้โห ถ้าได้ 100 กว่าล้านคงจะขายหยุดไปละ
แหละ ก็อันนี้ก็เป็นการเข้าใจนะครับ ระหว่างคนมองกับคน ลูกไปพักผ่อนเลย ลูกไปพักผ่อนเต๊อะ เหน็ดเหนื่อยนะ วันนี้ได้ถึงแสนก่อนี่ วันนี้ลูกหลานบอกได้ 100,000 นะครับ ก็ยินดียินบานตวยลูกหลานนะ ร่ำรวยจากหยาดเหงื่อนะ คนอื่นหยาดเหงื่อวันละ 400-500 อันนี้วันละหมื่น โอเค วันพรุ่งนี้จะมีงานตังปุ้นแหละ
ครับผม
โอเค พูกป้อว่างป้อจะมาแอ่วหาเน้อ ผ่อรถกั๋น 4 ล้านเนาะ กั๋นสีฟ้านี่ 4 ล้าน กั๋นสีเหลืองนี่ 3 ล้านเนาะ โอ้โห ไม่ธรรมดา ปอถ่ายมันครบนาทีก่อน ถ้าหื้อป้อเลือก หื้อป้อเลือกกั๋นใดนี่ สำหรับคนเฒ่านี่ หัดใหม่นี่ เอาสีเหลือง
เลือกกั๋นนี่ก่อนเต๊อะ
ไหน อ๋อ ถ้าว่าจะเล่นใหม่ สำหรับมือใหม่ หื้อเล่นกั๋นสีเหลืองนี่เนาะ ยี่ห้อหยังลูกนี่ อ่านบ่จ่างนี่ โคมัตสุเนาะ หื้อเลือกกั๋นสีเหลืองนี่ก่อน ถ้ามือใหม่ หลังจากเก่งแล้วก็หื้อมาเล่นสีฟ้า สีฟ้ามันโวย มันปั๊มเงินได้ดีกว่ากั๋นเนาะ อันนี้ก็ ใผตี้ผ่อรายก๋านนี่ก็จ้วยคิดพิจารณาเน่อ มันมีแต่ได้กับได้ ดีกับดีอะเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องควบคุมดีเนาะ ถ้าควบคุมบ่ดีก็อย่างว่าเน่อ ตั๋วใผตั๋วมันก็เหมือนกั๋นนะ ฮะ <laughs> บอกว่าถ้าควบคุมบ่ดี ลูกหลานว่ากางเกงก็ไม่มีเปลี่ยนแล้วครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณ